เคยรู้สึกไหมคะว่า อาจมีบางวันที่เรารู้สึกหัวตื้อๆ คิดอะไรไม่ออก แต่บางวันกลับคิดอะไรได้เร็ว รู้สึกสมองโล่งเหมือนเปิดสวิตช์ นักประสาทวิทยาบอกว่า เราไม่จำเป็นต้องฉลาดขึ้น แค่หลอกสมองให้ทำงานฉลาดขึ้นก็พอ วันนี้สาระดีจะพาคุณไปดู 5 เทคนิคง่ายๆ ที่มีงานวิจัยรองรับว่าสามารถช่วยกระตุ้นสมอง เพิ่มสมาธิ และความคิดสร้างสรรค์ได้ พร้อมภาพสวยๆ ให้คุณเข้าใจง่ายขึ้นค่ะ เทคนิคที่ 1 ใช้มือข้างที่ไม่ถนัด ลองเปลี่ยนมาใช้มือข้างที่ไม่ถนัดค่ะ แค่แปรงฟัน เขียนชื่อ หรือเปิดประตู สมองของเราจะต้องทำงานหนักขึ้น และสร้างการเชื่อมโยงใหม่ เทคนิคนี้จะกระตุ้นให้สมองซีกที่เราไม่ค่อยได้ใช้ตื่นตัว เหมือนเป็นการเปิดโหมดใหม่ของสมองเลยล่ะค่ะ เทคนิคที่ 2 เปลี่ยนเส้นทางเดิน ในทุกวันที่เราเดินทางเส้นทางเดิม สมองจะเริ่มชินจนไม่ต้องคิด แต่ถ้าเราลองเปลี่ยนเส้นทาง เช่น เดินเข้าซอยใหม่ สมองของเราจะจดจำสภาพแวดล้อมใหม่ และมีการตัดสินใจมากขึ้น ถือเป็นการปลุกความไวของสมองให้กลับมาทำงานค่ะ เทคนิคที่ 3 เดินถอยหลัง แปลกแต่จริงค่ะ งานวิจัยพบว่าการเดินถอยหลังช่วยกระตุ้นความจำระยะสั้น เพราะสมองต้องโฟกัสทุกก้าว และวิเคราะห์สิ่งรอบตัว เป็นการฝึกสมาธิไปในตัวด้วยนะคะ เทคนิคที่ 4 ใช้กลิ่นกระตุ้นสมอง กลิ่นนั้นมีพลังมากกว่าที่คิดค่ะ กลิ่นต่างๆ สามารถปรับเปลี่ยนอารมณ์และพลังงานในตัวของเรา เพราะกลิ่นมีบทบาทคล้ายพลังแม่เหล็ก ที่สามารถส่งคลื่นความรู้สึกให้คนรอบข้างได้ด้วย กลิ่นโรสแมรี่ช่วยเพิ่มความจำ กลิ่นลาเวนเดอร์ช่วยให้ใจสงบ กลิ่น woody จากไม้อย่างแซนเดอร์วูดจะช่วยเสริมความมั่นคงทางอารมณ์ กระตุ้นความมั่นใจและเสน่ห์ในตัวเอง แค่ลองดมกลิ่นหอมธรรมชาติ ก็สามารถกระตุ้นสมองให้ปลอดโปร่งขึ้นได้แล้วค่ะ เทคนิคที่ 5 วาดแผนที่จากความจำ หลังกลับจากคาเฟ่ให้ลองนึกถึงภาพแผนที่เส้นทางกลับบ้าน แล้ววาดลงกระดาษค่ะ ไม่ต้องแม่นเป๊ะ การฝึกวาดจากความจำแบบนี้ช่วยกระตุ้นสมองหลายส่วนพร้อมกัน ทั้งสมองส่วนประมวลผล และส่วนจินตนาการจากภาพที่อยู่ในหัวของเรา การนึกถึงเส้นทางและการวาดแผนที่เอง จะช่วยให้สมองรู้จักประเมินลำดับขั้นตอนในการเลือกเส้นทางที่ดีที่สุด ในขณะเดียวกัน เราสามารถฝึกการสังเกตและการจดจ่อ เพราะเราจะเริ่มจดจำรายละเอียดที่เคยมองข้าม เช่นร้านเล็กๆ หรือซอยทางลัดต่างๆ ถือว่าได้ฝึกทั้งความคิดและความจำในคราวเดียวเลยค่ะ เทคนิคทั้งหมดนี้อาจดูเหมือนเรื่องเล่นๆ แต่จริงๆแล้วมีผลกับสมองของเรามากค่ะ ลองเลือกทำวันละข้อ แล้วดูว่าความคิด ความจำ หรือสมาธิของเราดีขึ้นไหม ถ้าได้ผลอย่าลืมกลับมาเล่าให้ฟังในคอมเมนต์นะคะ แล้วเจอกันใหม่กับสาระดีตอนหน้า สวัสดีค่ะ